ใจโอ้โห เสียวแทน
หมูหมู
มูมูมู
หมูหมู
มูมู โอ้ย
โอ้ยโอ้ย ปิด power หน่อยไหม ปิด power หน่อยไหม
โอ้ยแจ่มเลยพี่ขนาดนี้แหละแจ่มไง
นั่นน่ะ power น้อยที่สุดแล้ว
กำลังแจ่ม
นะครับ
เมื่อก่อนเห็นแต่ลูกมีแม่ด้วย
เออนี่ power น้อยที่สุดแล้ว
<laughs>
ไม่สามารถทำให้น้อยกว่านี้ได้แล้ว
ตายแน่เลยนี่ถ้าเปิดเต็ม ไม่เป็นไร
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย ถ้าเปิดเต็มๆขนาดไหนวะเนี่ย ว่าแล้วในคลิปมันยกไอ้บักกี้ทั้งคันสบายสบายลอยขึ้นหัวเลยอะ ล้มรุนแรงมากๆเลย
อืม
นั่นแหละ ตาจอนมันบอกว่าเนี่ยแค่หกหกจุดห้าก็ใหญ่แล้ว
อืมเพราะว่า
ไม่จำเป็นจะต้องถึง
ใช่เพราะว่าเล่นลมน่ากลัวกว่า
แปดจุดห้าถึงสิบ
เฮ้ยไม่ได้